สรุปข่าวสาร อี วี ประจำสัปดาห์ปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Tesla เลื่อนการเปิดตัว Robo Taxi ออกไปอีก Neta ถล่มตลาดรถยนต์เมืองไทยด้วย Neta X ราคาดีเกินคาด BYD โต้กลับเปิดราคา BYD Dolphin รุ่นประกอบไทยแบตใหญ่ขึ้น ปลายปีนี้เป็นศึกของกระบะจากประเทศจีนทั้งไฟฟ้าล้วนและไฮบริด สำหรับใครที่เป็นแฟน Tesla หรือติดตามข่าวสารรถยนต์ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง น่าจะได้ยินข่าวก่อนหน้านี้ที่ทางเราเคยรายงานไปแล้วว่า Tesla ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าเบอร์หนึ่งของโลก มีแผนจะเปิดตัว Robotaxi ซึ่งเป็นโปรเจกต์รถยนต์ไฟฟ้าแบบไร้คนขับ โดยกำหนดเดิมนั้นจะมีขึ้นในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์ก แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดได้ยืนยันแล้วว่าการเปิดตัว Robotaxi นั้นถูกเลื่อนออกไปเป็นเดือนตุลาคมแทน สำหรับ Robotaxi นั้นเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่อีลอน มัสก์ทุ่มเทพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาแท็กซี่ไร้คนขับ โดยใช้เทคโนโลยี Full Self Driving ในการขับเคลื่อนรถยนต์โดยอัตโนมัติ โดยระบบดังกล่าวนั้นจะครอบคลุมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla ทุกคัน ซึ่งหากเจ้าของ Tesla คนใดไม่ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าคันดังกล่าว ก็สามารถสั่งให้รถยนต์ไฟฟ้าของตนเองออกไปรับงาน เพื่อให้บริการแท็กซี่แบบไร้คนขับได้ แต่อย่างไรก็ตามรายละเอียดข้อมูลที่เป็นปลีกย่อยนั้น เราอาจจะต้องรอจนถึงวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งต้องภาวนาและหวังว่าเมื่อถึงตอนนั้นอีลอน มัสก์จะพร้อมและไม่มีการเลื่อนเปิดตัวอีกครั้ง ด้านตลาดรถยนต์ในประเทศไทยก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลังยังคงดุเดือดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีท่าทีว่าจะแผ่วลง ประเดิมความดุเดือดครึ่งปีหลังจากค่าย Neta Auto Thailand ที่ล่าสุดได้เปิดราคาจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี อเนกประสงค์อย่าง Neta X ออกมา ด้วยราคาที่ทำเอาหลายคนอึ้งกันไปตามๆกัน สำหรับ Neta X นั้นถูกเปิดราคามาที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น Neta X Comfort สี่ศูนย์หนึ่ง ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล สี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชาร์จ และ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น Neta X Smart สี่แปดศูนย์ มาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ หกสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี พร้อมระบบช่วยขับอัจฉริยะระดับ แอล สอง สำหรับ Neta X นั้นเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี ตัวถังขนาดใหญ่เทียบเท่ากับ Honda ซี อาร์ วี มีการโชว์ตัวในไทยมาแล้วหลายครั้ง ก่อนที่ล่าสุดจะถูกเปิดราคาอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา และนอกจาก Neta X แล้วทางค่ายยังมีการปรับลดราคาจำหน่ายของ Neta V ลงอีกครั้ง ส่งผลให้ปัจจุบัน Neta วี ทู ในรุ่น Light หรือรุ่นเริ่มต้นนั้นอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาเดิม ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น Smart นั้นปรับลงมาที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาเดิม ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และ Neta V ซึ่งเป็นรุ่นเก่าที่นำเข้ามาจากประเทศจีนทั้งคันนั้น ปรับลดราคาเหลือเพียง สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้น โดยการเปิดราคาของ Neta X และการปรับลดราคาของ Neta V ทำให้เราเชื่อว่าสงครามด้านราคาของรถยนต์ไฟฟ้าในไทยในปีนี้นั้นยังไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอน และหลังจากที่ Neta เปิดราคาจำหน่ายของ Neta X ไป บี วาย ดี ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้นำในกลุ่มตลาดรถยนต์ อี วี ในไทย ก็ได้เคลื่อนไหวด้วยการประกาศราคาคาดการจำหน่ายของ บี วาย ดี Dolphin เวอร์ชันประกอบจากโรงงานในประเทศไทย โดยมีราคาคาดการณ์อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ในรุ่น Standard Range มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง เพิ่มขึ้นจากรุ่นนำเข้าจากประเทศจีนที่มีความจุอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่วนรุ่นเพิ่มระยะทางหรือรุ่น Extended Range นั้นมีราคาคาดการณ์อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท แบตเตอรี่ความจุ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์ชั่วโมง และเพิ่มสีตัวถังใหม่ โดยราคาจำหน่ายของเวอร์ชันประกอบไทยนั้นจะมีราคาถูกลงกว่ารุ่นที่นำเข้ามาจากประเทศจีนนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดยทาง Railway Automotive นั้นจะเปิดรับคำสั่งซื้อล่วงหน้าในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกจะเริ่มถูกส่งมอบภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และที่สำคัญปลายปีนี้ตลาดเมืองไทยจะเป็นสังเวียนของกระบะจากประเทศจีนอย่างแท้จริง ซึ่งมีหลายค่ายที่เตรียมเผยโฉมกระบะสู่ตลาดเมืองไทย ทั้งที่เป็นขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และขุมพลังแบบผสม Riddara หรือ Reda อาร์ ดี ซิกซ์ คือหนึ่งในกระบะขุมพลังไฟฟ้าที่คาดว่าจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยช่วงปลายปีนี้ สำหรับ Reda อาร์ ดี ซิกซ์ หรือ Riddara นั้นเป็นหนึ่งในกระบะไฟฟ้าที่มาพร้อมกับการออกแบบขุมพลังและการใช้งานที่ใกล้เคียงกันกับกระบะดีเซลที่เราคุ้นกันในปัจจุบัน มิติตัวรถใกล้เคียงกับรถกระบะที่เราคุ้นเคย รวมไปถึงขุมพลังขับเคลื่อน และชุดแบตเตอรี่ สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุดระดับ หกร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ซึ่งเป็นระยะทางที่เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับการออกแคมป์ นอกจากนั้นตัวรถยังมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่รถกระบะทั่วไปในตลาดไม่สามารถให้ได้ เช่นการจ่ายไฟอุปกรณ์ภายนอก วี ทู แอล รวมไปถึง วี ทู วี ที่สามารถชาร์จไฟให้กับรถยนต์ไฟฟ้าคันอื่นได้ นอกจาก Riddara แล้ว Changan Nevo e ศูนย์ เจ็ด หนึ่งในกระบะไฟฟ้าที่น่าสนใจ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในไทยช่วงปลายปีนี้เช่นเดียวกัน โดยจะมาพร้อมกับขุมพลัง ห้าร้อยเก้าสิบ แรงม้า สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ในเวลา สี่ วินาที ส่วนแบตเตอรี่นั้นคาดว่าจะสามารถเดินทางได้อย่างน้อย ห้าร้อย กิโลเมตร เช่นเดียวกันกับคู่แข่ง นอกจากนั้นตัวรถยังมาพร้อมกับความอเนกประสงค์ขั้นสุด ที่สามารถเปลี่ยนการใช้งานได้ทั้งรูปแบบกระบะ รวมไปถึงรถยนต์ เอส ยู วี อเนกประสงค์ได้ ซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่เรียกความสนใจจากลูกค้าได้อย่างดี และสุดท้าย Avatr สิบเอ็ด อีกหนึ่งรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าที่เตรียมเข้าขายไทย มีแผนจะเปิดตัวรุ่นใหม่ที่เป็นขุมพลัง อี อาร์ อี วี ที่สามารถวิ่งได้ไกลมากขึ้น สำหรับ Avatr สิบเอ็ด นั้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนรอคอยการเปิดตัวทำตลาดในไทยอย่างเป็นทางการ หลังจากที่รถรุ่นดังกล่าวนั้นถูกนำมาวิ่งทดสอบบนถนนเมืองไทยมาในระยะหนึ่งแล้ว ในรุ่นที่เตรียมเปิดตัวจำหน่ายในประเทศไทยนั้นจะเป็น Avatr สิบเอ็ด เวอร์ชันไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับสเปค สามร้อยสิบสาม แรงม้าในรุ่นมอเตอร์เดียว วิ่งได้ไกลสูงสุด เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ด้วยแบตเตอรี่ความจุ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ขณะที่รุ่นมอเตอร์คู่นั้นจะวิ่งได้ไกลสูงสุด เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามสเปคของฝั่งประเทศจีน ล่าสุดเพื่อเพิ่มทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้น ทั้ง Avatr สิบเอ็ด และ Avatr สิบสอง เตรียมเปิดตัวรุ่นที่เป็น อี อาร์ อี วี หรือ Extended Range Electric Vehicle ซึ่งจะเป็นการทำงานร่วมกันของมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ใช้ใน Deepal จี สามหนึ่งแปด โดยเครื่องยนต์จะทำหน้าที่ปั่นไฟเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ขณะที่การขับเคลื่อนนั้นจะเป็นหน้าที่ของมอเตอร์ไฟฟ้า โดยในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าตัวรถจะมาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่เท่าไหร่ แต่จากข้อมูลของสื่อบางสำนักให้ข้อมูลว่าตัวรถจะสามารถวิ่งได้ด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนไกลถึง สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าหลังการเปิดตัวเวอร์ชันไฟฟ้าล้วนในประเทศไทยช่วงปลายปีนี้ ทางค่ายจะมีแผนนำเวอร์ชัน อี อาร์ อี วี เข้ามาทำตลาดในไทยด้วยหรือไม่ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลสรุปความเคลื่อนไหวของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าประจำสัปดาห์ปลายเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ หากชื่นชอบข่าวสารสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Car Raver ทั้งช่องทาง YouTube และ Facebook เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ